มาต่อกันที่รายงานพิเศษนะครับขายหนังยังไงนะครับในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ
เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ได้รับการขนานนามมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1946 นะครับถือเป็นหนึ่งในเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและมีอิทธิพลมากจนเรียกซูเปอร์สตาร์ที่มีผลงานเข้าชิงรางวัลนะครับมารวมตัวกันได้นับ 100 ชีวิตนะครับและก็รู้กันดีนะครับในวงการภาพยนตร์ว่าเป็นตลาดชั้นเยี่ยมที่มียอดการซื้อขายหนังมากที่สุดนั่นเองครับ ทางด้านสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเป็นหนึ่งในบริษัทไทยนะครับที่เป็นลูกค้าขาประจำเข้าร่วมตั้งบูธนะครับขายภาพยนตร์มานานกว่า 10 ปีนะครับแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็ขนเอาภาพยนตร์ไทยไปขายถึง 8 เรื่องโดยผสมภาพยนตร์เก่าที่น่าสนใจและก็ภาพยนตร์ใหม่ที่เจาะคิวฉายนะครับในบ้านของเราด้วยครับ
เราก็มีหนังแบบแอคชั่นขุนพันธ์แล้วก็มีหนังของคุณอาหม่อมน้อยอะค่ะเรื่องแม่เบี้ยก็คือจำนวนหนังที่เราเข้าฉายในปีที่ผ่านมาแล้วก็กำลังจะเข้าฉาย ในอีกเดือนถึง2เดือนก็จะเป็นหนังที่เราเอาเข้าไปในขายใน market แล้วนะ
ในด้านของผู้ประกอบการนะคะบริษัท Five Star Production เองก็ไปเยือนเทศกาลหนังเมืองคานส์มาไม่น้อยกว่า 10 ปีค่ะ ซึ่งคุณอภิรดีนะคะ Managing Director ได้เล่าค่ะว่าการไปขายหนังที่คานส์แต่ละปีเนี่ยนอกจากจะต้องพกเงินหลักล้านในกระเป๋าแล้วนะคะ ยังต้องมีเส้นสายหรือว่าคนรู้จัก ไม่เช่นนั้นก็โบกมือลาไปได้เลยค่ะ
ถ้าปีนี้เต็มแล้วก็คือเต็มเลย ก็อาจจะต้องจองล่วงหน้ากี่ปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแบบนั้นด้วย มีที่เมืองคานเป็นแบบนี้ที่ AFM ก็เป็นแบบนั้น คือไม่ใช่ว่ามีเงินปีนี้ฉันจะเข้าไปฉันจะต้องได้ที่นี้คือไม่ได้ เพราะว่าทุกคนก็อยากอยู่ในตึกนั้นหมด คือคุณต้องต่อคิวว่าที่ว่างหรือเปล่า ถ้าว่างเขาถึงจะให้บูธคุณ แล้วก็ให้บูธแล้วมันอยู่ตรงไหนด้วย มันอาจจะเป็นจุดอับสุด ซึ่งคุณไม่อยากอยู่ หรืออาจจะอยู่ตรงที่ center ที่สุด คุณอาจจะได้ที่ใหญ่มากแต่คุณต้องเอา เพราะว่า layout มันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย ถ้าไปกับกรมของ DP อะค่ะ เขาก็จะมีการ support ให้ ก็ช่วยเราได้เยอะพอสมควรถ้าเกิดคุณไม่ได้มีหนังแบบหนังใหญ่เยอะมากขนาด cover ค่าบูธอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าค่าบูธกับค่าทุกอย่างของเมืองคานก็เป็นล้านนะคะ
มันวัดกันไม่ค่อยได้ค่ะมันเป็นแล้วแต่เรื่องหมายถึงว่าถ้าแอคชั่นอาจจะได้เยอะหน่อยหมายถึงว่าหรือหนังผีก็อาจจะมีคนสนใจค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเป็นหนังของแบบหนังดราม่าหนังรักก็อาจจะยากหน่อยนึง
หนังเราเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็เขาจะมีกำหนดฉายเข้าโรงเมื่อไหร่ ราคาสิทธิ์เท่าไหร่ ออไรประเทศไหนบ้าง บางคนซื้อทั้งทวีปเลย ก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้น อย่างประเทศนี้ราคาซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่ คือมันก็จะแตกต่างออกไป ก็เหมือนเราไปซื้อหนังเขาเข้ามาฉายเหมือนกัน เขาก็จะรูปแบบเดียวกัน เขาก็ถามเราว่าเราเอาไรไหน นานไหม ประเทศเดียวหรือเปล่า เอากี่รัน อะไรพวกนี้ค่ะ ไม่มีอะไรตายตัว คนขายก็อยากขายแพงที่สุด คนซื้อก็อยากซื้อถูกที่สุด
ไม่เพียงแต่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เท่านั้นนะครับ ปีปีหนึ่งนะฮะยังมีเทศกาลอีกหลายเทศกาลนะครับถึงจะมีการลงทุนสูง แต่ผู้ประกอบการนะครับก็พร้อมจะเสี่ยงเพื่อรอนับเม็ดเงินนะฮะที่ผุดมาจากการขายภาพยนตร์ให้ต่างประเทศ และประเทศจีนนะครับคือประเทศต่อไปนะครับที่นักลงทุนต่างๆกำลังมองเป็นบ่อเงินบ่อทองของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ครับ ยังไงรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งวิธีการแล้วกันสำหรับใครที่อาจจะไม่ทราบนะฮะว่าจริงๆแล้วกว่าจะให้ภาพยนตร์ของเราไปโกอินเตอร์ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หนังไทยของเราด้วยนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับ So Inside นะคะ มีเรื่องราวของหนุ่มหล่อคนนี้ซีวอนมาฝากกันด้วยค่ะ